ใครที่จำเลขที่บัญชีธนาคารไม่ได้ สามารถกดดูผ่านแอป kplus ได้เลย เดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้จะบอกวิธีการดูเลขที่บัญชีกสิกร ผ่านแอป kplus ค่ะ วิธีการก็ให้กดเปิดเข้าไปที่แอป kplus เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วที่ตรงด้านล่างจะมีคำว่าธุรกรรม กดตรงคำว่าธุรกรรมค่ะ กดใส่รหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานแอป ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบัญชีของเราแล้วนะคะ ที่มุมซ้ายมือด้านบนจะมีเลขที่บัญชี ใครที่ไม่ได้ตั้งค่าซ่อนเลขที่บัญชีเอาไว้เหมือนในคลิปนะคะ สามารถจดเลขที่บัญชีตรงนี้แล้วก็นำไปใช้ได้เลย แต่ทีนี้ใครที่ตั้งค่าซ่อนเลขที่บัญชีเอาไว้ แล้วต้องการดูเลขที่บัญชี ให้ไปกดที่มุมขวามือด้านล่างสุดนะคะ จะมีคำว่าอื่นๆ กดตรงคำว่าอื่นๆค่ะ พอเข้ามาแล้วให้ไปกดตรงคำว่าการตั้งค่า จากนั้นนะคะให้เลือกคำว่าบัญชีบัตร กดตรงนั้นเลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าที่ตรงด้านล่างจะมีเลขที่บัญชีของเรานะคะ แสดงอยู่ตรงนี้เลย ใครที่ไม่ได้ตั้งค่าซ่อนเลขที่บัญชีเอาไว้นะคะ ตรงนี้จะแสดงเลขที่บัญชีทั้งหมด แต่ใครที่ตั้งค่าซ่อนเลขที่บัญชีแบบในคลิปนะคะ ให้เรากดลงไปตรงเลขที่บัญชีตรงนี้ค่ะ พอเข้ามาแล้วจะเห็นว่าตรงนี้มีคำว่าแสดงเลขที่บัญชีบางส่วน แล้วด้านหลังนะคะ จะมีปุ่มเปิดปิดแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการเปิดการตั้งค่า ให้ปุ่มแสดงเลขที่บัญชีบางส่วนเป็นสีเขียวเหมือนแบบในคลิปนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเลขที่บัญชีของเราจะถูกซ่อนเอาไว้แบบนี้เลย ทีนี้ใครที่ต้องการดูเลขที่บัญชีทั้งหมด หรือว่าต้องการให้ที่หน้าบัญชีของเราแสดงเลขที่บัญชีทั้งหมดนะคะ ให้เราเลื่อนปุ่มสีเขียวอันนี้นะคะ ให้เป็นสีเทาแบบในคลิป แค่นี้ที่หน้าบัญชีของเราก็จะแสดงเลขที่บัญชีทั้งหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการตั้งค่าปิดการแสดงเลขที่บัญชีบางส่วนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกดออกไปดูที่หน้าแอป kplus อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าที่หน้าบัญชีของเราแสดงเลขที่บัญชีหรือยังค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใครที่ตั้งค่าแสดงเลขที่บัญชีบางส่วนไว้ พอเราไปเข้าไปปิดการใช้งานนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเลขที่บัญชีตรงนี้จะแสดงเลขที่บัญชีทั้งหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการดูเลขที่บัญชี สามารถจดเลขที่บัญชีตรงนี้ แล้วก็นำไปใช้งานได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ